ดึงดึงมือสาวก่อนมือสาวก่อนอุ้ยนู่นนู่นนู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะแกะ สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ในช่วงบรรยากาศยามเย็นๆนะผม <laughs> มาเรามา ปักเบ็ดด้วยกันนะผมเนี่ยหมายเดิมหมายเดิมผมที่ผมมาปักเบ็ดไว้นะฮะแต่ว่าวันนี้ผมเราลองมาซ้ำดูวันนี้เอาเบ็ดมานะครับผมเนี่ย วันนี้มากับพานพีชนะผม นะ นะ ก็มากับพานพีชอันนี้ครับผมเป็นเหยื่อทากที่มานะฮะเนี่ยเออนี่ข้างในก็มีนะ เต็มเลย ก็เอามาอยู่ที่เอาเบ็ดมาอยู่ที่ยี่สิบหลังนะฮะเนี่ย ตัวเบ็ดก็เป็นทรงมาโลเซโก้นะผมเบอร์สิบเจ็ดนะฮะเนี่ย ที่ใช้นะผม อ่ะนี่ผมหมาย หมายที่ผมเลือกนะฮะเนี่ยอย่างนี้เลย เป็นพื้นที่ น้ำขึ้นนะผมเนี่ย นี่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปปักข้างในด้วยวันนั้นเราได้ไปทางนี้นะกัดตรงนู้นนะได้ไปสามสี่ตัวแล้วเรียงๆเลยผมว่าปลาน่าจะมีกันอยู่อีกนะเอาไปแล้วลุยด้วยกันเลยสักหลังสองหลังฮะ เดี๋ยวเรา เกี่ยวเดี๋ยวผมเกี่ยวให้ดูสักตัวครับผม ตอนนี้นะฮะ ตัวเบ็ดนะผม สำหรับทากนะผมนะเกี่ยวนะผม จับนี่นะฮะ เกี่ยวกลางเกี่ยวชายผมเกี่ยวตรงกลางเกี่ยวชายนี่แหละฮะ นี่ฮะ นี่เลย นี่แหละเกี่ยวก็แล้วก็ปักได้เลยนะนี่ พื้นที่ด้วยนะ เดี๋ยวนี่ฮะพื้นที่แหวกแหวกเข้าหน่อย ปักน้ำตื้นๆเนี่ยผมเนี่ยน้ำน้ำมีประมาณคืบฝ่า ปักได้เลยเนี่ย จบฮะแค่นี้เลยนี่เลยฮะ ปล่อยทากลอยประมาณสักคืบหนึ่งโอเค อ่ะไปแล้วที่เหลือเดี๋ยวผมขอถ่ายเดี๋ยวผมขอลงเองนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันช่วงประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าเดี๋ยวผมพามาดูอีกทีนึงแล้วก็อีกทีนึงก็ช่วงเช้าผมเฮีย ครับผมก็ตอนนี้ประมาณสัก สี่ทุ่ม <laughs> เรามาดูเบ็ดด้วยกันครับผม นะฮะไปดูเลยนะ เนี่ย ดูหลังแรกกันก่อนเลย ยังไงนะ ตัวเอ่ยท่านผู้ชม ทางนี้อยู่นี่ฮะ ทางนี้ทางนี้นี่ครับผม เฮ้ยท่านผู้ชมอุ้ยนั่นนั่นนั่นเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ใช่ไหมน่ะ นี่ นั่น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  ใช่ป่ะ ไหนอะ ออกไหม ตัวไหมเนี่ย นี่มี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 ท่านผู้ชมอ่ะ อ่าเนี่ยเนี่ย เดี๋ยว โอ้เอาเรื่องไหมเนี่ยท่านผู้ชม ไหน โอ้ดึงอยู่ไหนเนี่ยสาย นู่นนู่นนู่นโอ้เอาตัวไหน อุ้ยนี่นี่นี่ครับผม เอาอยู่เอาอยู่ได้อยู่ เอาแต้มแรกหลังแรกแต้มแรกผมเนี่ยโอ้เอา มาโอ้นี่นี่เลยนี่เลยโอ้กินคืนด้วยตาย เออไม่คืนไม่คืนมาไป เนี่ย แต้มแรกซัดเต็มเต็มเต็มครับผมนี่ โอ้โห โอ้โหตัวเบ็ดยันนู่นเลยอะท่านผู้ชม <laughs> เอา ยอดแล้วจะเอาออกได้ไหมเนี่ย อืมนี่ อ่ะนี่ครับผมท่านผู้ชมไปแต้มแรกมาแล้วไปดูต่อเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผม มาเกี่ยวเองมา หลังนี้ เงียบผมให้ดู หลังนี้ก่อน หลังนี้เป็นไงครับผม หลังนี้เซนะผมท่านผู้ชมเนี่ย นี่ ไหนฮะดูอยู่ไหมเอ่ย น้ำตื้นๆนะฮะ โอ้หลุดด้วยผมท่านผู้ชม ปลาอะไรเนาะดึงเนี่ยอุ้ย ง้างไหมเนี่ย ไม่ง้างไม่ง้างโอเคไปเดี๋ยวผมมาเกี่ยวเองดูต่อตรงนี้ หลังนี้หลังนี้เป็นไงดูหลังนี้ต่อ โอ้หลังหลังนี้กินได้ทุกหลังเลยท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ไหมเนี่ย โอ้ นี่ก็ไม่อยู่ผมเนี่ย หลังหลังนู้นก็ดึงนะหลังนู้นก็ดึง ไปเลยเลย ดึงอยู่ไหม ลุ้นด้วยกันท่านผู้ชม เป็นไงฮะ อืม มันเงียบโอ้ท่านผู้ชม หลุดอีกแล้วท่านผู้ชมเนี่ย เอ้ย ดูฮะ เซ็งเลยอ่ะไปดูต่อ หลังนี้ต่อฮะ หลังนี้เป็นไง เอาเลยนี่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 เอา อะไรครับอะไรครับ อะไรครับเอ้าโอ้ยหมอหมอเห็นแล้วเห็นแล้ว อ่า อ่านี่ฮะ หมอหมอ แหมตัวกำลังย่างเลยท่านผู้ชมนี่ แหม นี่ ครับ เรียบร้อยท่านผู้ชม นี่ฮะ แม่กินดูโหพ่อหมอกินทากครับผมเนี่ยทากตัวเบ้อเร่อเลย เอาไปดูต่อ ก็ สรุปผลงานผมฮะช่วงกลางคืนนะผมนี่ฮะ ก็สองแต้มผมนี่ฮะปลาหมอตัวหนึ่งแล้วก็ปลาช่อนตัวหนึ่งฮะนี่เลย นี่เลยฮะ ค่ำคืนนี้ผมกินหลุดไปหลายตัวผมเนี่ยโอ้โหถ้าติดทุกตัวนี่แจ๋วเลยเนี่ยหลายหลังเลยฮะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนช่วงเช้าจริงๆผมตอนประมาณตีสี่ผมผมพามาดูแล้วผมโอเคฮะตอนนี้เวลาตีสี่ผมมาดูกันอีกรอบหนึ่งเก็บเลยนะผมนะฮะมากับพานพิษเหมือนเดิมผมนะฮะ <laughs> ไปลุยเลยผมพาดูเลย หลังแรก เอ๊ะหลังนี้หลุดไหม เดี๋ยวดูอ่ะให้พานพิษดูนะ ถ้าทางจะหลุดมั้งเนี่ย อืม แม่ กินหลุดเฉยท่านผู้ชม หลุดไม่เป็นไรหลุดเก็บครับผม ไป พาดูพาดูกันเลย หลังหลังนี้ หลังนี้เป็นไง อยู่ไหมเฮ้ยพันพันพิษพันพิษ หลังนี้ไม่อยู่หลังหลังนี้เป็นไงหลังนี้อุ้ยมุดเลยมุดเลยท่านผู้ชมเอาเอาเอา เอาเลยเลย อุ้ยนู่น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 อยู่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 เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม นู่นน่ะ โอ้เมื่อกี้ขยับขยับเดี๋ยวนะค่อยค่อยค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนดูก่อนดูก่อนนี่นี่นี่ โอ้มุดมุด เมื่อกี้ขยับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย ดึงดึงมือสาวก่อนมือสาวก่อนอุ้ยนู่นนู่นนู่น
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกะแกะ ไอ้เนี่ยตัดตัดนี่ก่อนเออ นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นโลมั้งน่ะ
เป็นโลพี่
ตัดหญ้าตัดหญ้าเออเออมือมือมือบิดมือบิดบิดออกบิดออก บิดออกบิดออกนั่นแหละ เออ อ่า สาวสาว นั่นแหละ โอ้ยว่ากินค่อยๆระวังไว้นี่นะ โอ้ยเป็นโอ้ยท่านผู้ชมเดี๋ยวดู เป็นโลที่โอ้ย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 นี่ดึงนี่นี่นี่โอ้ยโอ้โหนี่ โอ้โห เป็นไงครับโอ้ สุดยอดสุดยอด
เป็นโลครับตัวนี้
เอาเอาเอาไปไปไป ถุงอยู่ไหน ถุงถุงถุงใส่ใส่ถุงใส่ถุง ทิ้งถุงเลยครับผม ต่อคันนี้หลังนี้ผมหลังหลังโน้นก็สะบัด ว้าตรงนี้ดูท่านผู้ชมน้ำนิดเดียวเนี่ยเป็นไงแม่ดูดิ
มันจะหลุดนะ
อยู่ไหมเหมือนจะหลุดเลยโอ้ หลุดไหม
อยู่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 
ฮะอยู่ไหม
อยู่อยู่
เอาอยู่อยู่มานี่เอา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 มาเอามานี่เอามานี่ อยู่อีกแล้วท่านผู้ชม อย่าไปเหยียบคันเนี่ยอย่าไปเหยียบคันเนี่ยเอาขาฝั่งนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไหนขอไหนขอดูด้วยขอดู อ๋ออยู่ไหม เห็นตัวอยู่เหรอ
มันดิ้นอยู่
ฮะ
เอาไปอ่ะ
เอ้า
ไม่อยู่
โอ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อไปต่อ แม่ หลังนี้หลังนี้ ดึงไหม อุ้ยพันนี่
อืม
พันหญ้าไหมน่ะ ไม่อยู่ไหมโอ้กินหลุดเดี๋ยวท่านผู้ชม ยังไงเนี่ยไป อันนี้อ่ะ โอ้นี่ก็ ดึงรอยพัน เออทำไมดึงไม่อยู่เนี่ยอยู่ไหม โอ้ ไม่อยู่นะเคลียร์เคลียร์ไม่อยู่ไม่อยู่ไปไปเดี๋ยวฝั่งนี้หมดแล้วผมเดี๋ยวผมพาไปดูเกาะกลางนะฮะเนี่ย นั่นเลย มีเกาะกลางนั้นด้วยแล้วก็ไปทางนู้นอีกสองหลังฮะตรงนู้น โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บมันก่อนฮะ เกาะกลางเกาะกลางฮะ เป็นยังไง เอาไหม ไม่เอาหลังนู้นนะหลังอุ้ยนู่นโดนโดนไหมอ่ะเฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่ เอาโดนอยู่นู่นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ เอาหลังนู้นโดนอยู่โดนอยู่ เดี๋ยวผมวนนะผมตรงนี้ เดี๋ยวเก็บหลังนี้ก่อน ดูหลังนี้ท่านผู้ชมนี่นี่ โอ้ป่าหญ้าวันนะท่านผู้ชมเอา เอานี่นี่นี่ โอ้ใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่ไหมอุ้ยเอาเยอะมาก ใหญ่ขนาดไหน ฮะไม่ต้องลงไม่ต้องลง เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ นี่ฮะท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ยใหญ่ไหมอยู่ไหน โอ้โหเดี๋ยวเอาเอาเรื่องมั้งเนี่ยเดี๋ยว ดูก่อนนี้ พันหญ้าแหลกเลย ฮึฮึ พันหญ้าพันหญ้า อืม อืม อยู่ไหนท่านผู้ชม ดูหน่อยดิ ตัวอะไรครับ นี่นี่อุ้ยเอาเรื่องแล้ว เอาเห็นไหมเลยท่านผู้ชมเนี่ย อ๋อ ฮึบนี่ครับผมโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เนี่ย สุดยอด โอ้วันนี้ size big big ทั้งนั้นเลยเนี่ย เฮ้ย เอายังเหลืออีกสองหลังยังเหลืออีกสองหลัง ครับผมก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานด้วยกันก็หลังนี้ก็ไม่โดนผมหลังสุดท้ายมีกินแทบทุกหลังเลยผมเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ กินหลุด นี่ฮะเบ็ดกับเบ็ดใหม่นะผมนี่เลยตัวนี้ครับผมนี่ดูเป็นโลผมท่านผู้ชม ไอ้โอ้โหสุดยอดตัวเนี้ย ดูเถอะเนี่ย ไซส์นี้ไซส์โลเลยครับผม <laughs> สุดๆผมตัวนี้ น้ำมันตื้นนะเนี่ยก็ตัวนี้ไซส์ผมว่าเนี่ยตัวเนี้ยโลหลักโลกว่านะฮะ โลสองโลสามอ่ะได้แน่นอนผมเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ประมาณครึ่งโลเนี่ยตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี่ อ่าต้องอย่างนี้ผมเนี่ยสุดยอดทั้งนั้นเลยเนี่ยเหยื่อทากลิ้นหมานะผมเนี่ยเนี่ยตัวนี้ประมาณครึ่งโลผม ไซส์สวยๆฮะ เมื่อคืนนี้เท่าไหร่เมื่อคืนนี้สองตัวนะผมเมื่อคืนนี้ใช่ใช่ไหมพันพิษ
สองตัวเมื่อคืน
สองตัวใช่มันปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วก็ได้เป็นปลาหมอตัวนึงผม <laughs> อ่ะก็สำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ ใส่แต้มนะผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีผม